โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเพิ่มรายละเอียดนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะพยายามรับทุกงานแล้วก็มาพูดสรุปอีกรอบนึงหลังจากคราวที่แล้วที่เอ่อไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเปิดวันแรกนะครับวันนี้ก็นะครับผม งานตัวนี้ผมบอกเลยเป็นงานหัวใจยังเป็นเสียง My Hero อยู่นะแต่ว่าผมบอกตามตรงรายละเอียด อะไรอย่างเงี้ยดูได้ไหมดูได้นะไม่ค่อยมีใครรับแต่ว่างานตัวนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับวิ่งไปไปกี่ไปกี่กิโลนะเจ็ดกิโลนะครับผม
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามซอยเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งซอยหมู่บ้านนิสา
แล้วก็เป็นงานหัวใจด้วย แล้วทำไมผม ผมรับเพราะว่างานตัวนี้ผมเห็นรายละเอียดว่าไปรับตรง market ปุ๊บแล้วก็มาส่งแถวๆบ้านเอ่ออรุณทองห้านะครับ ก็เลยว่าเออโอเคไปตีเปล่าไกลหน่อยแต่ว่ายังกลับมาโซนเดิมโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับงานกันดีกว่า ก็ยังเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดเอ่อ นะครับจุดจุดถึงที่หมายเราค่อยเลื่อนนะครับผม นะอ่ะนี่นี่นี่หน่อยโอเค เดินทางเลยดีกว่า อ่าพี่ครับรู้จักขนมไทยบ้านสวนไหมครับ
ขนมไทยบ้านสวนเหรออยู่ข้างหน้า ขายขนมไทยนะ
ทาง ใช่ใช่ใช่ครับ นะครับนะงานในตลาดทุกคนก็น่าจะรู้แล้วครับว่า อ๋อถ้าไม่ใช่คนพื้นที่อย่างเงี้ยการเอ่อรับงานก็ค่อนข้างช้า ช้าจริงครับไอผมก็คนพื้นที่ไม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 ่ ผมยังไม่รู้เลยครับว่างานตัวนี้มันเป็นงานหัวใจผมได้ยังไงอ่ะ ต้องไปดูหน้าร้านนะครับนะ เราก็ได้มาแล้วนะครับฝอยทอง ฝอยทองสามโล เออผมเห็นแล้วนะครับ ไม่คุ้นเลยครับไปขอมาตอนไหนวะ <laughs> ไม่คุ้นเลยไปขอมาตอนไหนไม่รู้ น่าจะนานแล้วจนลืมนะครับแต่ว่าเอ่อตลาดนี้ผมก็เคยมานะครับ อยู่ตรงเอ่อทวีพัฒนานะครับ ใกล้ๆเอ่อ ตลาดสวนหลวงสองอะ แต่ว่าห่างกันประมาณห้าโล นะครับผม ไม่ใช่ห้าโลไม่ถึงหรอกสองสามโล โอเคเราไล่รับสินค้าแล้วนะครับแล้วก็มาถึงจุดส่ง <laughs> เกือบพลาดแล้วไงเมื่อกี้คือให้เลื่อนครั้งแรกใช่ไหมครับให้เลื่อนครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สอง นะเราอยู่ตรงนี้แล้วก็จุดส่งสินค้าเราอยู่ตรงนี้นะครับนะ เออแอปแผนที่นี่ไม่รู้ว่า Lalamove เขาทำขึ้นมา เองไหมเองเองที่ที่นี่คือพัฒนาแบบว่าเออเสริมขึ้นมานิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราก็ยังรู้นะครับว่าแผนนี้เป็นเป็นแผนที่ของ Google แล้วเขาเพิ่มรายละเอียดให้เห็นเป็นรถอะไรอย่างเงี้ยครับผมถือว่าดีไหมมันก็ดีครับแปลกใหม่ดี นะ โอเคเห็นไหมครับผมผมที่ผมกล้ารับรับตีเปล่ามาไกลนิดหน่อยเพราะว่าเออผมอยู่แถวๆนี้หลักสองใช่ไหมแล้วก็ผ่านมานี่แล้วก็มาส่งส่งนี่ครับผม อืม โอเคเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมคุยกับลูกค้านะครับว่าอ่าได้รับสินค้ากำลังไปส่งลูกค้าบอกว่าเออที่เคยมาส่งนะครับ ที่เคยมาส่งนะคะ ที่ไหนวะ ผมบอกตามตรงจำไม่ได้เขาบอกว่าอยู่แถวซอยหนึ่งอรุณห้านะครับ โอเค ไปไปไป ตอนแรกก็จำไม่ได้เคยมาส่งแน่เลยเพื่อครับผม อ่าหกอ่าเก้าสิบสองบาทอ่าเนี่ยจำได้ไหมมีมีสักคลิปสองคลิปแหละที่ที่บอกว่าอ่าแถวนี้มีจะมีเอ่อร้านแซนด์วิชอ่านะครับผมนะโอ้จำไม่ได้แล้วอ่ะมันนานมากอ่ะนานมากผมยังจำไม่ได้เลย <laughs> ว่าเคยขอหัวใจเขาไว้โอเคครับ น่าเดี๋ยวก็ผมจะรวบรวมคลิปเอาไว้แล้วกันสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับแล้วก็มาสรุปกันนะครับ แบบละเอียดที่สุดนะครับก็ ไม่รู้ว่าแถวปริมณฑลน่าจะได้แต่วันละตัวสองตัวแหละครับสุดแล้วที่สุดแล้วจริงๆสำหรับผมนะผม ไม่อยากตีเปล่าไปเข้าในเมืองอ่ะเอาเอาให้ที่เราสบายใจมากที่สุดดีกว่านะครับเราก็ได้แล้วนะครับได้ออกจากถิ่นตัวเองสักทีนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปประจนภัยนะครับสำหรับวันนี้ครับตัวลาล่านะครับผม อ่าเดี๋ยวให้มาดูนี่บางแคเหนือไปปาเวกนะครับผมก็ ถือบอกว่าเป็นงานนี้เป็นงานอ่าตัวขนมนะครับขนมอะไร อ่าหยกสดนะครับหยกสดนะงานตัวหยกสดนะครับผม ที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับป้าเดี๋ยวพาไปทัวร์ในเมืองซะหน่อยนะครับวันนี้นะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับโอเคเดินทางอะไรดีกูรา โอเคครับผมเรามาแล้วก็ได้แล้วนะครับ นะ ก็ ผมบอกเลยก็ถือว่าดังมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมคือส่งไกลมากบางทีคือส่งไกลห้าร้อยอย่างเงี้ย นะครับผมแต่ว่าบางทีถ้า แป๊บนึงขอจัดแป๊บนึงนะ อธิบายครับ เออบางทีบางทีห้าร้อยก็มีมาแล้วนะครับเจ็ดร้อยก็มีมาแล้วนะครับอยู่ที่เอ่อลูกค้าเขาจะสั่งเขาจะอยากกินขนาดไหนนะครับผมก็ถือว่า ค่อนข้างดังพอสมควรนะครับแล้วก็อร่อย ด้วย โอเคก็ไปประเวศกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองโพสต์ในกลุ่มดูซิมีใครจะให้สัมภาษณ์ไหมเพราะว่า คือโอ้โหเจ็ดแปดเดือนแล้วไม่มีคนให้สัมภาษณ์เลยครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองโพสต์ในกลุ่มผมได้งานไปประเวศมีใครจะทักทายพูดคุยกันไหมอะไรเงี้ยครับผม โอ้ก็ส่งเสร็จกันแล้วนะครับก็นานๆวิ่งไกลทีบอกเลยปวดตูดมาก ปวดตูดมากแล้วก็อากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ โอ้แล้วก็ตอนนี้เราอยู่นะครับตอนนี้ตอนนี้เอองานมันยังไม่เด้งสักตัวเลยครับก็น่าจะเอ่อไม่รู้ทำยังไงครับ น่าจะรอไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าถ้ารอจนถึงสองโมงสามโมงน่าจะมีงานหัวใจผมอยู่แถวๆสวนหลวงอีกเช่นเคยนะครับผมนะเดี๋ยวตีเป๋าสักสิบยี่สิบโลไปรับเงี้ยน่าจะคุ้มกว่านะ แล้วก็หางานไปแถวสีลมสาทรอะไรเงี้ยน่าจะดีที่สุดละ แปดกิโล อ่าในแอปขึ้นเท่าไหร่นะสามใช่ไหม ในแอปขึ้นสามแต่ไปจริงๆแปดโอ้โห สิบห้า
หนัง ดี ซี ไปในทิศทางไหนเนี่ยต้อง
ไม่ได้ไกลจัดอีกโอ้ยกว่างานกว่าจะตัวที่มา โหเจ็ดกิโล โอเคครับผมรอมาเนิ่นนานสุดท้ายก็ได้แล้วนะครับผม โอ้โห ประเวศออนเงินนะรับของที่ไทยรุ่งสตรีมาส่งตลาด ทรัพย์เจริญนะครับผม อยู่ตรงไหนเอ่ย
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยพัฒนาการ หกสิบห้า เข้าสู่ถนนพัฒนาการแล้วเลี้ยวซ้ายหลังจาก เจ็ดถึงสิบเอ็ดสาขาพัฒนาการ
อ๋อกลับรถนี่เองครับ
หกสิบห้า
โอ้โหโคตรน่าโมโหเลยครับเมื่อกี้ ไอเราก็รับงานตรงนี้ใช่ไหมไปออมเงินแต่เมื่อกี้ครับมาส่งอ่ามาอยู่แถวๆอ่ามารับสินค้าแล้วประเวศบางมดแม่งโผล่มาโอ้โหโคตรสุดจัดเลยอ่ะคือ จะจะจะเครียดอะไรเฮ้ยโคตรน่าเสียดายเพราะว่าถ้าเราบางมดก็ใกล้บ้านเราอีกทีหนึ่งไงครับผมโอ้โหโคตรเครียดแม่งเอ้ย ตลาดครับ งานที่สองแล้วครับวันนี้เข้าตลาดแต่นี่มีไข่ด้วย คือเมื่อกี้ถือว่าดวง ถือว่าดวงไหมก็ดวงหน่อยๆนะครับเนี่ยผมกดตรงเซเว่นตรงนู้นนะเห็นปะใหญ่ๆปุ๊บเนี่ยมาตลาดตรงนี้เองฮะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยงามวงศ์วาน ยี่สิบสอง
เป็นยังไงล่ะขับไปด้วยกดไปด้วยนะครับก็คือผมก็รู้อยู่แก่ใจแล้วครับว่ากดไปด้วยมันอ่านไม่ทันอยู่แล้วครับมันก็ต้อง อ่านะมันขึ้นหนึ่งกิโลอะครับ เข้าใจไหมมันขึ้นหนึ่งกิโลยังไงก็ต้องกดอ่ะเออเพราะว่าขับมาเนี่ยสิบสิบกิโลประมาณสิบกิโลแล้วเด้งมาไหมเด้งนะ เพื่อนๆจะเห็นตัวอย่างอย่างเช่นเด้งห้ากิโลเด้งหกกิโลอย่างเงี้ย โอ้โหตายเลยนะตาย โอ้ยเข้ามาเย็นๆเลยเดี๋ยวมา
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยวมาดูกันนะครับใช้เวลาเท่าไหร่ตอนนี้ก็ประมาณ เอ่อสิบแปดนาฬิกาครึ่งนะครับผม นะก็หกโมงครึ่งอ่ะโอ้โหมาครั้งแรกแม่งโคตรบังเอิญนะโคตรบังเอิญโคตรโคตรอ่ะ ร้านอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับแล้วก็ ก็ลงตรงนี้พอดีเลยบันไดเลื่อนลงขึ้นตรงนี้พอดีเลย คือมาฟุกฟุกจริงๆนะโอเคครับผมก็ได้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้ นะก็เท่าไหร่ดูเวลาหน่อย อ๋อก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเหมือนสี่สิบนาทีแหละครับผมเดินกว่าจะเดินไปอีกเพราะว่าผมจอดอยู่ข้างนอก หน้าเซเว่นนะครับตรงถนนเลย กลับไกล เชี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยนครการศึกษา ติวานนท์ ยี่สิบเจ็ด เข้าสู่ซอยนครการศึกษา สิบ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ นะครับผมได้ครับ ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็มาสรุปหน่อยนะครับหลังจากที่ไม่ได้สรุปแบบเห็นใบหน้า <laughs> ใบหน้าอย่างนี้นานแล้วนะครับผมก็ถือว่า เป็นยังไงบ้างก็ได้ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าไปรับมาไหนบ้างนะครับก็บวกไปแล้วได้เก้าร้อยกว่าบาทแล้วก็ภารกิจสำเร็จนะครับผมก็จะได้สองร้อยห้าสิบแต่จะเป็นเครดิตนะเป็นโบนัสทำภารกิจผ่านนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่า อ๋อพาไปไกลมากนะครับคือตัวใหญ่ปุ๊บก็ไปแล้วก็ได้ไปซอยอยู่แถวๆเอ่อ เอ่อออมเงินแล้วก็ท่าแรงนะครับนะแต่ว่ามันจะมีตัวเจ็ดร้อยถ่ายไม่ทันครับไม่ได้ถ่ายด้วยกำลังเข้าเซเว่นเลย เสียดายนะครับแต่ว่ามันก็ดีไหมผมว่ามันก็ดีนะแต่ว่าเอ่อจะเหนื่อยเหนื่อยตรงที่ว่าตีเปล่ากลับเข้าใจไหมครับตีเปล่ากลับเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าสิบ โล สามสิบ โลประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าซอยอยู่แถวบ้านเนี่ยมันมันตีเป่าเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับในการตีเป่าไปรับอาหารแต่ว่ามันตีระยะเอ่อสองโลสามโลมันบวกบวกกันทั้งวันมันมันรู้สึกว่ามันไม่ไกลบ้านเข้าใจไหมครับอ่ะมันรู้สึกไม่ไกลบ้านแต่เวลาล่าปุ๊บตอนที่เราไหลไปเรื่อยปุ๊บตีเป่ากลับแต่ละทีแต่ละบ้านเนี่ยโหตีกลับบ้าน สุดๆเลยครับผมก็ถือว่าดีไหมก็ดีครับก็กดก็ง่ายอยู่ ง่ายอยู่นะแต่ว่ามันก็วาร์ปนะครับง่ายอยู่แต่ว่า <laughs> เอายังไงกันแน่ก็ลองมาทดสอบกันกันได้นะครับว่าเอ่อง่ายไม่ง่ายนะครับแต่ว่ามันก็ดีขึ้นเนาะกดแตะปุ๊บเลื่อนปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ระวังหน่อยนะครับเพื่อนๆจะเห็นบางทีมันคือมาเจ็ดโลห้าโล นะครับขึ้นหัวห้าแต่ไปรับแปดขึ้นหัวสามไปรับแปดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ระวังกันด้วยนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายกับผมนะเดี๋ยวหาเวลาว่างไปวิ่งลาล่านะครับผมนะ